โห นี่เฟสเดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นขอนไม้ใหญ่ๆเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้กับเฟสเอง ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่รอเฟสเล่นเกมในวันเสาร์ที่ 25 ด้วยนะคะ เนื่องจากเฟสไปรับเกต นั่นก็เลยไม่ได้ทำคลิปล่วงหน้าไว้นะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่หรือว่า เป็นน้องๆที่ดูอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ อะไรให้เกี่ยวกับคลิปด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาพาชมสิ่งแปลกๆในเซิร์ฟเวอร์ jukucrush กันนะคะ เนื่องจาก map เนี่ยมันได้รีจากไม่ดิ มันได้ spawn จาก mod หนึ่งนะคะ เฟยก็จำชื่อ mod ไม่ได้ละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งแรกที่เฟยจะพาไปดูนั่นก็คือเรือใต้น้ำนี่เอง เห็นไหม เห็นไหม ดู มันคือเรือแบบ เหมือนเรือโจรสลัดอะเห็นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ถ้าใครดูคลิปของพี่ทูก็จะรู้ว่าในเรือเนี่ย มันจะมีกล่องนะคะ 1กล่อง ตรงนี้ ด้านในก็จะมีสิ่งของนะคะ ก็ถือว่าเป็น จุด ฟาร์มของได้อย่างหนึ่งเลยนะ ตรงนู้นก็จะมีอีกอันหนึ่ง คือมันจะมีทั่วๆ map เลยนะคะ ก็เป็นการ spawn ที่แปลกดี โอเค เดี๋ยวเราไปดูสิ่งแปลกๆด้านอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเฟซขอเดินทางกันนิดนึงนะคะ เนื่องจากมันค่อนข้างไกลมากๆเลย สำหรับใครที่อยากได้ map แบบนี้ก็ไปดูที่ลุงเบสสอนได้เลยนะคะ ในช่อง Steve คุง เขาจะสอนวิธีการ ลง mod การ เขาเรียกอะไรดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปดูได้เลย นี่นะคะ เราเดินทางมาถึงอีกเกาะหนึ่งแล้ว นี่มันจะเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะคะ โอ้ monster ค่อนข้างเยอะ แต่ขอเคลียร์ monster กันนิดนึงนะคะผม นี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร หมู่บ้าน pumpkin ปะ อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่มันไม่ใช่ตอนเช้าเนาะ pumpkin เป็นบ้าน pumpkin เลย รู้สึกข้างในมันจะมีอะไรหรือเปล่า ขอปักนิดนึงนะคะผม โอ้เพิ่งเห็น ข้างในก็จะมีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว ขุดให้ท่านผู้ชมดู ด้านในก็จะมีบ้าน เชิงบ้านไหม อ๋อ เป็น pumpkin เลย ออกแนว pumpkin เลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บคืนนิดนึง เฮ้ย มันแปลกมาก แปลกมากจริงๆ ถ้าดูดีๆ มันจะเหมือนหน้า creeper นะคะ creeper เห็นปะ เหมือนเป็นโลโก้ของ Minecraft อะ อย่างนี้ นี่นะคะบริเวณนี้ก็จะมีพวก pumpkin เห็นไหมคะตรงนู้นก็จะมีอีก ก็เหมือนเป็นหมู่บ้าน pumpkin ย่อยๆเลยนะ น่ารักมากอะจริงๆ ชอบการ create มาก ตอนนี้ใกล้เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมตอนเช้าเลยแล้วกัน <gasps> แต่ monster เยอะไปนิดนึง ส่วนตรงนี้นะคะ มันเรียกว่า chunk error นะคะ เนื่องจากลุงเบสได้ gen map เป็นขนาด โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เป็นขนาด 2,000 คูณ 2,000 นะคะ แล้วตอนนี้มันอยู่ที่เขต 2,000 คูณ 2,000 แล้วเรียบร้อย ก็เลยทำให้ map error นะจ๊ะ อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาจุดต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยละกันนะคะ เดี๋ยวขอทุบเรือก่อนเลย นี่ชายหาดที่จะมีต้นไม้แบบนี้ เชดเคสวยงามอลังการงานสร้าง ขอนั่งเรือเลยกัน ถือว่าเรามาสำรวจ map ไปในตัวนะคะ ส่วนตรงนี้มันก็จะมีเป็นภูเขา เห็นไหม ภูเขาก็จะดูแลแปลกตาไปเลย แปลกตาไปมากๆเลยละกันเนาะ ขอพูดอย่างนี้ เห็นไหมการ gen map ต่างๆ การ gen ชายหาดนะคะ สวยมาก ไม่ได้อวยแต่พูดเรื่องจริง อันนี้จะเป็น biome เขาเรียกว่าอะไรนะ jungle ใช่ biome jungle ก็ไม่ดูรกๆมากเกินไปใช่ไหม ตรงนี้ก็จะแบบว่าออกแนวลาวาลาวานิดนึง โอ้ยแล้วเรือที่โกนจริงเลยเว้ย นะคะเดี๋ยวเราขอขับหาสถานที่ต่อไปให้ท่านผู้ชมดูกันเลยละกันเนาะ นี่นะคะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นการ gen map นี่อย่างนี้เลย ดูดิ มีทองตรงนั้นด้วยเห็นนะ มีทองมี lapis อ๋อ เป็นแบบว่าสูงๆเลยนะคะ สูงๆเลย ภูเขานะลูก เฮ้ย ชนเหลือเกิน นี่อะไรแบบนี้ สูงมากอ่ะ ใครชอบสร้างบ้านบนเขานี่เหมาะมากเลยนะคะ เราไปหากันต่อนะคะ ยังไงเฟซจะพยายามหาที่แปลกๆใน Minecraft เนี่ยไม่ค่อยมีมาให้ชมกันดีกว่าเนาะ ระหว่างทางนะคะ เราเจอเพชร เห็นไหมเฟซบอกแล้วว่ามันค่อนข้างหาเพชรง่ายมาก ได้มาแล้ว1เม็ด โอเค ขอบคุณมากนะคะผม ไปกันต่อเลย โอเคค่ะ เรามาพบสถานที่ต่อมาแล้วนะคะ ต่อไปหรือต่อมาก็ได้ นี่เลย คืออันนี้แฟนขับมาแล้วเห็นแล้วมันแปลกตามากๆ ดูต้นไม้ เอ้าทำไมหมูไปอยู่บนนั้นเมื่อกี้ ดูมันแปลกตามากๆเลยอะทำไมมันแลน่ากลัวน่ากลัว มันออกแนวน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะ ขึ้นไปให้ดูกันดีกว่า ดูสิ มีสุนัขด้วย ดูดิ ทำไมต้นไม้เป็นแบบเนี้ย มีอะไรเนี่ย มีแท่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ยแต่ต้นไม้แปลกมากดูดิ แถวนี้ต้นไม้แปลก อ๋อ เป็นเหมือนแดนถูกสาปอะไรอย่างงี้ปะ โอ้โห น่ากลัวว่ะ ถ้ามาตอนกลางคืนนี่น่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย นั่น มีหมูบนต้นไม้ด้วย <laughs> ลองเดินรอบๆนิดนึง โอเค ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย ต้นไม้ใหญ่ ฮะ มีสะพานโค้งด้วยเหรอ เชด มีซุ้มสะพานโค้งว่า เฮ้ย ผ่าน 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 ดูหน่อย ดูหน่อย ดู ต้นไม้ยักษ์ นี่มันต้นไม้ยักษ์นี่หว่า อุ้ย แปลกตาเฟอร์อะ เจ๋งเฟอร์ เจ๋งเฟอร์ เนาะ โอเค เดี๋ยว เราไปหาจุดต่อไปกันเลยแล้วกันเนาะ น่าจะ โอ้โห เจ๋งอะ เจ๋งอะ สวยเลย โห นี่เฟสเดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นขอนไม้ใหญ่ๆเลย แบบเป็นแนวนอน โห นี่เฟสลองมาเดินเที่ยวเล่นดูนะเนี่ย ดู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  มีโค้งๆงี้ด้วยอะ โอ้ ตอนแรกนี่ว่าจะ พาไปดูที่อื่นนะ แต่ที่นี้มันแปลกตามากเลย ขอนิดนึงแล้วกันเนาะ อารมณ์มันเหมือนเป็น ทำไมเฟซมองเป็นปลาหมึกอะ มีใครมองเหมือนเฟซเป็นปลาหมึกบ้าง แบบนี้เป็นหนวดเห็นนะ เป็นหนวด เป็นหนวด เฮ้ย เรามาเจอ ที่เจ๋งๆอีกที่หนึ่งปะเนี่ย อ๋อ เนี่ยเห็นปะมันเหมือนหนวดปลาหมึกแบบลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป น่ะ เหมือนเนาะ ลองจินตนาการดูนะคะ แบบว่าหนวดปลาหมึกขึ้นมาจากดิน โอ้โห อาถรรพ์ลงจ้า นี่นะคะ เป็นจุดต่อไปนั่นก็จะเป็น เห็นไหม เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเสาอะไรสักอย่างนั่นแหละ เจ๋งมากดูดิ อันนี้ก็จะเป็นคน แล้วก็หน้าเรนเดียร์ใช่ปะ แล้วก็มีหน้าต่างๆนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 หน้า เฟซลองทุบลงไปดูข้างในแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกัน โอ้ ยังเจ๋งเลยอะ นี่ก็เจอหมู่บ้านพัมกินอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าพัมกินตรงนี้จะใหญ่มากๆ แล้วก็ แปลกตากว่าที่เราเจอครั้งแรกด้วย ดู เห็นไหมมันมีหน้าอะไรไม่รู้อะ ดูดิ เจ๋งเจ๋ง แถวนี้พัมกินเยอะมาก วัวก็เช่นกันนะคะ วัวเยอะมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาที่ที่อื่นกันต่อนะคะ แต่เท่านี้ก็เยอะแล้วนะ <laughs> แถวบ้านเราจริงๆก็มีนะคะ แต่ว่า มันคงเห็นกันแบบ ยังไงดีบ่อยตาแล้ว พามาที่แปลกๆตาบ้าง อย่างเฟสเนี่ย ออกมายังดูแปลกๆตาเลย มันเป็นสิ่งที่ใน jukucrush มันไม่มีอ่ะ แล้วในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปก็แทบจะไม่มีนะคะ บอกเลย ไม่ได้อวยแต่พูดเรื่องจริงนะจ๊ะ หาเรือดีกว่าวะ เรืออยู่แถวนั้นไหม เราอยู่แถวไหนเนี่ย นี่เจอละป่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ต่อไปกันเลย นี่นะคะ เราพามาสู่ตรงจุดของพวก ทะเลทรายกันมั่งนะคะ จุดทะเลทรายมันจะเป็นประมาณนี้ โล่งๆเหมือนเดิม แล้วเฟยก็เจอ นี่คืออะไร หน้าตามันไม่เหมือนพีระมิดปกติบ้านเราถูกไหม เหมือนมีคนมาแล้วด้วยอ่ะ แย่จัง เฮ้ย นายอย่ายิงเรา นี่นะคะ เหมือนจะมีคนมาแล้วด้วย เปิดกล่อง เอ๊ะ ทำไมมีของวะ เราจะเก็บมาเลยแล้วกันนะคะ นี่ อะไรประมาณนี้เนาะ ปาขึ้นขึ้นขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถือว่าเป็นพีระมิดเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก ชึบ ขออนุญาตซูมดูกันนิดนึงนะคะ สำรวจพื้นที่ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราเคยมาแล้วเนาะ โอ้ ทะเลทรายก็กว้างใหญ่นะคะ ไม่ได้แตกต่างจากไบโอมธรรมดาสักเท่าไหร่ ก็จะมีแต่พีระมิดเนี่ยแปลกตาไปนิดนึง โอเค โห แบบกว้างมากๆเลยนะคะ ใหญ่โตใหญ่โต โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับ ไปหาที่อื่นกันดีกว่า ระหว่างที่เราเดินทางนะคะ เราเจอเรือทั้งหมด2ลำ เดี๋ยวเราจะขอลงไปดูกันนิดนึงนะ โอ้ มันจะมีของ drop ไง เราเลยเดี๋ยวลงไปดูของหน่อย บางทีมันก็จะเป็นพวก spawner นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไฟไว้เลย โอเค พร้อมแล้ว ลุย บุ้ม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 หนูมีตรงนู้นอีกลำนึงนะคะ บุ้ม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  ลงมาใต้น้ำเลย ลงมา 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 มีไร โอ้โห นี่นะคะ มี Ender Pearl มี Lapis แล้วก็มีดาบ ถือว่าคุ้มค่านะคะ คุ้มค่าอยู่เพราะว่า Ender Pearl ตอนนี้มันยังไม่มีฟาร์มเว้ย มันก็เลยหายากมากๆ นะจ๊ะ โอ้ ตรงนู้นมีอะไรเนี่ย มีเกาะใหม่เหรอ โอ้ ดู ตรงนู้นมีเกาะอีกเกาะนึง โอเค เรือพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เรืออับปางใช่ไหมพี่ทูชอบเรียกอ่ะ เราลงมาก่อน ดีดีดี มีอะไรไหม มีอะไรไหม เหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน ป่ะ ขึ้นกันเถิดเราซ่อไปทำไม ชึบ น้องๆชอบคลิปวิดีโอแนวๆนี้กันหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะคะ เฟซก็จะ ได้มาทำแนวนี้ถูก <laughs> ต้อง เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ ชึบอยากดูอะไรในjukucrushอีก เราจะไป พาทัวร์ให้ดูนะคะ ทำไมตรงนี้มีไฟ อ๋อ เราปักเองถูกไหม ตรงนี้ก็น่าจะเป็น หมู่เกาะธรรมดาใช่ไหมคะ แบบ แนวมีลาวาระเบิดตุ้ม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 อะไรประมาณนี้ แต่ใหญ่มากๆเลย นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ตรงนั้นมีเรืออับปางอีกลำนึงนะคะ แต่เราจะไม่ไปแล้วเนื่องจากเราเดินออกมาไกลแล้ว โอเค เราเดินมาถึงจุดที่ เป็นหมู่บ้านเก่าแล้วนะคะ หมู่บ้านเก่าของเฟนนั่นเอง ที่เป็นจุดเกิดช่วงแรกเลยนะ เดี๋ยวเราลองแวะให้ดูนิดนึง นี่ ในเมืองนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้แหละ สิ่งแปลกๆตาเหรอ ในเกาะนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ต้องเดินไปทางนี้ก่อน จึ๊บ ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่ที่ซูมนะลูก เดินไปอีก นี่ เห็นปะ อันนี้ไม่มีใครสร้างนะคะ มันเกิดของมันเอง แต่ torch นะวางกันเองนะคะ โอ้ มันเหมือนเป็นโบสถ์เก่านะคะ โบสถ์เก่าๆ อ๋อ ด้านล่างน่าจะมี อะไรวะ spawner อ่าฮะ มี spawner นะคะ ด้านล่าง โอเค ชึบ แล้วเราสามารถลงไปเก็บ spawner ตรงไหนเนี่ย มันจะไหลมาตรงไหน หาแป๊บนึง งงแป๊บ อ๋อ นี่ มันจะไหลมาตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับฟาร์มได้ อย่างนี้ บุ๊บ เอาไว้ฟาร์มเวลได้นะคะ นี่ เห็นไหม เป็นจุดย่อมๆ โอเค อันนี้พวกพี่มิก พวกอะไรอย่างงี้คงมาทำกันเนาะ เราปิดไว้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เฟซขอไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าคลิปค่อนข้างนานละ นานหรือเปล่าวะ ไม่รู้สิ ตอนนี้เฟซอัดไป 28 นาทีแล้วอะ ตัดต่อคงเหลือนิดเดียว เนาะ นี่มีสุสานนิดนึง ถ้ายังไงถ้าเฟซเจอสิ่งแปลกๆอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาทำ EP 2 ให้ดูกันนะคะ ต้องมารอดูการตอบรับเรตติ้งก่อน อันนี้จะเป็น อันนี้อีกแบบหนึ่งใช่ไหม อันนี้แบบมี2หัว ตอนนั้นเราเจอแบบ5หัว ประมาณนี้นะคะ ก็ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบกันหรือเปล่า ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะ บ๊ายบาย